พระเจ้าบอกว่าให้เรารักสุดกำลัง
မလာအဲ့လည်းနရီနဘာမ
ก็คือร่างกายของเราและการกระทำของเราอะ
အမလာပနုကကျရာပဒမဲထွဲ
นั่นซึ่งแปลว่า ซึ่งแปลว่า
လောက အမလာမဲဝဲတော့အဲ
เราต้องใช้พลัง
ဘာဘာတော့ဘ ရီ
ใช้กำลัง
ဘရီဘဘာ
ใช้ความสามารถ
ဘရီဘဘာရပဒမဲတ ကူဒ တီ
ใช้สิ่งที่พระเจ้าให้เรามี
แล้วก็จะอยู่ที่เวทีผ่านเนี่ย
เพื่อถวายแด่พระเจ้า
แล้วมลาอยู่แบบฮิฮิชิกุจะอยู่อุมา
ใช้ตะลัน
ใช้ตลา
ตะลัน ความสามารถ
แล้วก็จะปะดากุดชายนะกันมา
ในการรับใช้
แล้วแต่เดี๋ยวดูแต่ละก็จะบู
ทำอะไรได้ก็ทำ
แม่ถ้าเราอยู่ที่ละแม่มา
เพราะเราไม่ใช่ผู้ดูแล้วไง
เป็นไม่บัวละบัวกวนเลยป่ะมา
เราผู้เล่นแล้ว
ปะแกแล้วก็จะบ้าเงยมา
อ่ะเราจะร้องเพลง
ปะกตาวิเด้
เล่นดนตรี
เออแม่เออตาดี
ทำอาหาร
แม่ละอ๋อ
เลี้ยงเด็ก
เออมลากดเทพตาดี
ต้อนรับพี่น้อง
มลาตุลบัวติพา
ฉายสไลด์
ใช้สไลด์
ฉายสไลด์เนี่ย เปิดคอมเนี่ย
อ่าแม่อู้ประชาสไลด์ไว้เนี่ย
อ่า ทำอะไรได้ก็ทำ
แม่ถ้ามิวตีแต่แม่มา